สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง YouTube ดูแล้วรวย88เนาะค่ะพี่น้องกำลังจาก ห่างหายไปนานเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีธุระเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ กลับมาแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ดูแล้วรวย88นะคะ FC ค่ะเป็นจังไดเนาะคุณพ่อคุณแม่ฝนตก บ่ค่ะฝนตกบ่เนาะ นะคะพี่น้องดูแดดวันนี้เนาะ แดดวันนี้ นะคะ วันนี้เราก็จะมาตำราวเนาะค่ะเรา ตำราวของพ่อแต้มนะคะ FC ตำราวของพ่อแต้มเด้อคุณพ่อคุณแม่ ค่ะ ตำราวพ่อแต้ม ได้มาฝากตอนทาง FC นะคะทางช่อง YouTube ดูแล้วรวย88นะคะ ห่างหายไปนานอีหลีเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ห่างหายไปนานมากเลย นะคะ เราก็จะมาตำราวนะคะวันพุธที่6นะคะคุณพ่อคุณแม่ วันพุธที่6สิงหาคม นะคะ วันพุธที่6สิงหาคมแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปรับชมรับฟังกันนะคะ แนวทางเด็ดๆดีๆบ่ว่าจะเป็น แนวทาง ลาวพัฒนาหรือจะเป็นแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะแอดก็จะเอามาฝากตอนทางคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ กลับมาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ทาง ช่อง YouTube นะคะดูแล้วรวยไปก็ขอขอบคุณพ่อแต้มนะคะที่ได้แบ่งปันแนวทางมาให้เนาะอ้าวก็มาดูกันเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ค่ะมาดูกันเลยเนาะว่าพ่อแต้มให้มาตัวใดนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ เสียงก็จะแหบๆนิดนึงเด้อคุณพ่อคุณแม่ ค่ะเสียงก็จะแหบนิดนึงนะคะ แนวทางของพ่อแต้มนะคะจะเป็นแนวทาง ลาวพัฒนาเด้อคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยก็หายไปนานเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่กลับมาเหมือนเดิมเช่นเคยกลับมาแล้วนะคะ จะเป็น ลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวเป็นวันพุธนะคะวันพุธ ที่6นะคะ สิงหาคม68นะคะคุณพ่อคุณแม่68เนาะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา พ่อแต้มนะคะพี่น้องพ่อแต้มกลับมาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะพี่น้องทาง ช่อง YouTube ดูแล้วรวย88นะคะ ก็จะมี เดี๋ยวให้พี่น้อง FC ดูใกล้ๆเนาะ เห็นใกล้บ่ค่ะ ก็จะเป็นนะคะทั้งบนทั้งล่างเนาะ วิ่งนะคะ FC คุณพ่อคุณแม่ซ้ายวิ่งซ้ายลูดนะคะ พ่อแต้มให้วิ่ง4 กับ 6สำหรับ นะคะสำหรับ เลขวินเนาะ เลขวิน สำหรับวินเนาะ สำหรับเลขวินพ่อแต้มให้มาเนาะสำหรับ กระจับวินก็ได้ค่ะพี่น้องบ่มักที่พ่อแต้มเพิ่น นั่นให้เนาะก็สามารถวิเคราะห์ในเลขวินนี่ได้จับคู่ได้นะคะหรือมีตัวเด็ดตัวดีมานะคะ สำหรับจับคู่พ่อแต้มให้6ชุดนะคะกันเบิ้ล2นะคะมาดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ นะคะ สำหรับแนวทางนะคะวันนี้ก็อยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมเช่นเคยนี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ ค่ะอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมเช่นเคย ค่ะ6ชุด6หางจะมีตัวเน้นด้วยเด้อ ค่ะพ่อแต้มจะมีตัวเน้นให้ด้วยเนาะค่ะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล มีอยู่2ชุดนะคะกันเบิ้ล กันเบิ้ลจะมีอยู่2ชุดนะคะ กันเบิ้ลพ่อแต้มนะคะพี่น้อง FC กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ลนะคะ FC กันเบิ้ล กันเบิ้ลนะคะจะมี2ชุดนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้สำหรับ วินนะคะพี่น้องที่พ่อแต้มให้มาเนาะ สำหรับตัวเน้นนะคะ สำหรับตัวเน้นสำหรับตัวเน้น เนาะ สำหรับตัวเน้นพ่อแต้มจะเน้นให้4ชุดเด้อสำหรับลาวพัฒนานะคะจะเน้นที่04 14 06อันนี้16นะคะเดี๋ยว ระบายสีสวยๆให้เนาะค่ะสำหรับสาวลาวพ่อแต้มนะคะ ตอนนี้เนาะ วันพุธ ที่6นะคะพี่น้อง FC วันพุธที่6ไปกินตำลาวกันแซ่บๆเลยนะคะพี่น้อง หากินตำลาว ริมโขงกันเลย นะคะ ตัวนี้เนาะค่ะ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ นะคะสำหรับสาวลาวพ่อแต้ม อาจจะมีหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์นะคะแอดจะ มาลงให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กลับมาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ สำหรับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะคะวันพุธที่6สิงหาคมนี้นะคะ วันพุธที่6นะคะพี่น้อง วันพุธที่6แต่แป๊บหนึ่งนะคะแอดวันพุธที่6สิงหาคม68ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะคะบนล่างวิ่ง4กับ6นะคะพี่น้องอ่ะก็ระวังไว้ว่า4กับ6ก็อาจจะกอดคอกันมานะคะคุณพ่อคุณแม่สำหรับวินนะคะก็มี0มี1มี2มี4มี5มี6จับคู่ให้6ชุดก็จะมี0 4 1 4 2 4 0 6 1 6 2 6กันเบิ้ล4 4 6 6นะคะเน้นก็0 4 1 4 0 6 1 6นะคะหรือจะชอบที่2 4 2 6อย่างนี้ก็ได้นะคะเอาให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งนะคะสำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี